สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแค่ฟังธรรมนะคะ ในหัวข้อเรื่องตัดภพตัดชาติ เริ่มต้นด้วยวิธีใดนั้น เราลองมาฟังกันดูนะคะ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตค่ะ ท่านเคยสอนไว้อย่างเรียบง่ายว่า การเกิดไม่ได้รอถึงตอนตาย แต่เกิดอยู่ตลอดเวลาในใจที่ยังไม่รู้ ในวันนี้นะคะ อยากจะชวนให้ลองฟังด้วยใจที่สบายๆ คุณไม่ต้องเชื่อ คุณไม่ต้องปฏิเสธ แค่ลองเปิดใจฟังแล้วก็ดูใจตัวเองไปพร้อมกันนะคะ ในวันนี้ใจของเราตายไปแล้วกี่รอบ และเกิดใหม่กี่ครั้งคะ โกรธขึ้นมาขึ้นหนึ่งครั้ง ใจเกิดไปเป็นอะไร เสียใจขึ้นมาขึ้นหนึ่งครั้ง ใจไปเกิดอยู่ที่ไหน คนส่วนใหญ่มักคิดว่าภพชาติอยู่ที่โลกหน้า ต้องรอความตายถึงจะพูดถึงเรื่องนี้กันได้ บางคนก็บอกว่าไม่ควรจะต้องพูดถึงเรื่องการตายเพราะเป็นเรื่องอัปมงคล แต่ว่าหลวงปู่มั่นท่านไม่ได้สอนอย่างนั้นค่ะ ท่านสอนว่าภพเกิดที่ใจ และใจเราเนี่ยแหละค่ะ คือผู้พาเราเกิดแล้ว เกิดอีก เกิดแล้ว เกิดอีกในเรื่องเดิมๆ ทุกครั้งที่ใจเราหลงตามความคิด ใจก็เข้าไปเป็นเรื่องนั้น เมื่อนั้นนะคะ ภพก็เกิดขึ้นแล้ว ไม่ต้องรอชาติหน้า ไม่ต้องรอวันตาย แค่ใจเผลอ แค่ใจหลง แค่ใจไม่รู้ทันตัวเอง การเกิดก็เริ่มขึ้นแล้ว ในวันนี้นะคะ เราอาจไม่ได้มานั่งฟังธรรม เพื่อรู้เรื่องภพชาติในตำรา แต่เราอาจจะกำลังฟังเพื่อเห็นการเกิดและการดับที่กำลังเกิดขึ้นในใจของเราเดี๋ยวนี้ค่ะ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านสอนอยู่เสมอว่าธรรมอยู่ที่ใจไม่ได้อยู่ที่ตำรา คำสอนนี้ฟังดูเหมือนง่ายนะคะ แต่ถ้าเข้าใจจริงชีวิตจะเปลี่ยนไปมากเลยค่ะ เพราะว่าปัญหาทั้งหมดที่เราคิดว่าเกิดจากโลก เกิดจากคน จากเหตุการณ์ หรือจากเรื่องราวภายนอก แท้ที่จริงแล้วไม่ได้เริ่มจากตรงนั้นเลย แต่มันเริ่มจากใจของเราเองเนี่ยแหละค่ะ ใจที่ยังไม่รู้เท่าทันตัวเอง ใจที่เผลอเข้าไปคิด เข้าไปเอา เข้าไปเป็นเรื่องราวเหล่านั้น โลกอาจจะวุ่นวายเหมือนเดิม คนรอบตัวอาจจะไม่เปลี่ยน เหตุการณ์อาจจะยังเกิดซ้ำๆ ซ้ำๆ แต่ภพไม่ได้เกิดเพราะโลกวุ่นวาย ภพเกิดเพราะใจเราเข้าไปหลงตามโลกนั้นต่างหาก หลวงปู่มั่นท่านจึงไม่ได้สอนให้เราเข้าไปจัดการโลก แต่ท่านสอนให้เรากลับมาดูใจของตัวเอง ดูให้เห็นว่าใจเริ่มไม่รู้ตัวตั้งแต่ตอนไหน เริ่มเผลอไปคิดตอนไหน เริ่มเข้าไปเป็นเรื่องนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ การปฏิบัติในแนวนี้จึงไม่ใช่การคิดให้มากขึ้น ไม่ใช่การหาคำอธิบายเพิ่ม แต่เป็นการฝึกรู้มากกว่าคิด ฝึกดูมากกว่าเข้าไปแก้ไข เพราะทันทีที่เราเข้าไปแก้ ใจเราก็เข้าไปเป็นค่ะ และเมื่อใจเข้าไปเป็น ภพก็เกิดขึ้นทันที แต่ถ้าเรากลับมาอยู่ในฐานะของผู้รู้ ผู้ดู ใจของเราจะค่อยๆมองเห็นเองว่า ความคิดก็คือความคิด อารมณ์ก็แค่อารมณ์ และภพที่เคยเกิดขึ้นง่ายๆ ก็เริ่มไม่มีที่ตั้งเหมือนเดิม เมื่อเข้าใจตรงนี้แล้วนะคะ เราจะเริ่มเห็นว่าการเกิดของภพไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิด หลวงปู่มั่นท่านสอนให้เราเนี่ยดูตรงจุดเล็กๆที่ใจของเราเผลอค่ะ เพราะตรงนั้นเองคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง ใจเผลอแล้วใจไปเริ่มยึด พอใจยึดใจก็เข้าไปเป็น และเมื่อใจเข้าไปเป็นเมื่อนั้นแหละค่ะ ภพก็เกิดขึ้นทันที หลวงปู่มั่นจึงสรุปสั้นๆไว้อย่างตรงไปตรงมาว่า ใจเนี่ยแหละค่ะเป็นผู้ก่อภพและใจก็เป็นผู้รับทุกข์เอง ไม่มีใครทำให้เราเกิด ไม่มีใครเอาทุกข์มาใส่ใจของเราได้ ถ้าใจไม่เข้าไปหยิบมันขึ้นมา ภพจึงไม่ใช่เรื่องที่เกิดจากเรื่องใหญ่โต ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์รุนแรง แต่ว่ามันเกิดจากจุดเล็กๆ เล็กมากจนเราแทบมองไม่เห็น แทบจะไม่ทันได้รู้เลยด้วยซ้ำ เพราะว่ามันเกิดขึ้นเร็วมากๆเลยค่ะ ความคิดผุดขึ้นมาแวบเดียว ใจเราก็เข้าไปเป็นแล้ว อารมณ์เกิดขึ้นแค่ชั่วครู่เดียว ใจก็เข้าไปอาศัยอยู่ตรงนั้นแล้ว นี่แหละค่ะ ที่ทำให้ภพดูเหมือนเรื่องลึก เรื่องยาก ทั้งที่ความจริงมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่ซับซ้อนเลย มันแค่ละเอียด และละเอียดเพราะใจของเรายังไม่ทันได้รู้ตัว เมื่อใดก็ตามนะคะ ที่เราเริ่มเห็นจุดนี้ เมื่อนั้นนะคะ เราจะเริ่มเข้าใจว่าการตัดภพไม่ได้อยู่ที่การทำอะไรใหญ่โต แต่อยู่ที่การรู้ทันใจ ก่อนที่มันจะเผลอเข้าไปเป็นอีกครั้ง ตรงนี้เองหลวงปู่มั่นจึงพาเรากลับมาดูสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่การไปตัดอะไรข้างนอก ไม่ใช่การไปจัดการความคิด ไม่ใช่การไปทำให้ใจดีขึ้นหรือว่าสงบขึ้น แต่เป็นการกลับมารู้ให้ทันตรงใจที่เราเผลอเข้าไปเนี่ยแหละค่ะ หลวงปู่มั่นไม่ได้สอนให้เราหนีความคิด ไม่ได้สอนให้เราห้ามอารมณ์ แต่สอนให้รู้ทันก่อนที่ใจจะเข้าไปเป็น นี่แหละค่ะ คือหัวใจของวิธีนี้ของการตัดภพ ตัดภพไม่ได้เริ่มจากการสร้างอะไรใหม่ แต่เริ่มจากการหยุดเข้าไปเป็นเรื่องข้อต่อของหัวใจ หยุดการไหลตาม หยุดการเผลอเข้าไปยึด เมื่อความคิดของเราเกิดขึ้น เราไม่ต้องตาม ไม่ต้องต้าน แล้วก็ไม่ต้องเข้าไปแก้ค่ะ เพียงแค่รู้ว่าความคิดกำลังเกิด เมื่ออารมณ์เกิด ก็แค่รู้ว่าอารมณ์กำลังเกิด ใจที่รู้แบบนี้จะไม่รีบเข้าไปเป็นผู้โกรธ ผู้กลัว ผู้ทุกข์ ใจจะค่อยๆถอยออกมาอยู่ในฐานะของผู้ดู และตรงจุดนี้เองล่ะค่ะ ภพจะเริ่มไม่มีที่ตั้ง เพราะภพต้องอาศัยการเข้าไปเป็น แต่เมื่อใจไม่เข้าไปเป็น ภพก็ไม่สมบูรณ์ ไม่มีกำลัง แล้วก็จะค่อยๆดับไปเอง การตัดภพในแนวหลวงปู่มั่นจึงไม่ใช่เรื่องของการทำให้เก่งขึ้น แต่เป็นเรื่องของการทำให้รู้ทัน และยอมให้ความจริงของใจปรากฏขึ้นตามที่มันเป็น หลวงปู่มั่นสอนว่าสมาธิไม่ใช่เรื่องของการทำใจให้นิ่งหรือว่าสงบเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของการตั้งใจรู้ ให้ใจมีที่ยืนที่ถูกต้อง เมื่อใจของเรามีสติ สมาธิก็เกิดเอง และเมื่อสมาธิเกิด ใจก็จะเริ่มเห็นการเกิดและการดับของความคิดและอารมณ์ได้ชัดขึ้น ตรงนี้นี่เองค่ะที่การตัดภพเริ่มเป็นรูปธรรมขึ้นมา เพราะทุกครั้งที่ความคิดเกิดขึ้นแล้วเรารู้ทัน โดยที่เราไม่เข้าไปตาม ไม่เข้าไปผลักไส ใจจะเห็นเองว่าความคิดนั้นเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป อารมณ์ก็เช่นเดียวกัน เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ใจที่เห็นการเกิดและการดับแบบนี้ จะเริ่มคลายความเชื่อว่าความคิดคือเรา อารมณ์คือเรา และเมื่อความเชื่อนี้ค่อยๆคลายลง ที่เคยตั้งมั่นอยู่บนความคิดและอารมณ์ ก็เริ่มอ่อนกำลังลง การปฏิบัติในชีวิตประจำวันจึงไม่ใช่การไปนั่งแยกออกจากโลกเพียงอย่างเดียว แต่คือการรู้ทันใจขณะกำลังใช้ชีวิต ทำงาน พูดคุย เจอสถานการณ์ต่างๆ ทุกครั้งที่ใจเราเผลอเข้าไปเป็น แล้วเรารู้ทันได้เร็วขึ้น นั่นคือภพหนึ่งกำลังดับลงตรงนั้นเอง และเมื่อการรู้ทันเกิดบ่อยขึ้น ใจก็เริ่มจำทางได้ว่า ทางที่เบากว่าไม่ใช่การเข้าไปเป็น แต่เป็นการกลับมาอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยความรู้ตัวแบบนี้เอง เมื่อฟังมาถึงตรงนี้ ลองค่อยๆสังเกตดูชีวิตประจำวันของตัวเอง งานที่ทำอยู่ ความคาดหวังที่มีอยู่ หรือความสัมพันธ์กับคนรอบตัว จริงๆแล้วภพเกิดขึ้นตรงไหนมากที่สุด ภพไม่ได้เกิดตอนที่เหตุการณ์ใหญ่ๆเข้ามา แต่เกิดตอนใจของเราเผลอเข้าไปคิดว่า งานนี้ต้องเป็นอย่างนั้น คนนี้ต้องเป็นอย่างนี้ หรือเรื่องนี้ไม่ควรเกิดขึ้นกับเรา พอความคิดแบบนี้ผุดขึ้น ใจก็เข้าไปเป็นทันที กลายเป็นผู้แบก ผู้กังวล ผู้โกรธ ผู้ผิดหวัง โดยที่เราไม่ทันได้รู้ตัว ในที่ทำงาน คำพูดเพียงคำเดียว อาจทำให้ใจเราเนี่ยไปเกิดทั้งวัน ในความสัมพันธ์ ความคาดหวังเพียงเล็กน้อย อาจทำให้ใจของเราไปเกิดซ้ำๆซ้ำๆ อยู่กับเรื่องเดิมไม่รู้จบสิ้น แต่ถ้าในขณะนั้นเอง เราเริ่มรู้ทันว่า ใจกำลังเข้าไปเป็น ใจกำลังแบก ใจกำลังทุกข์ ภพจะเริ่มคลายทันที แม้เหตุการณ์จะยังอยู่ แม้คนจะยังเหมือนเดิม แต่ใจจะไม่เข้าไปอยู่ในภพนั้นเหมือนเมื่อก่อน หลวงปู่มั่นจึงสอนให้เราดูใจท่ามกลางสิ่งเหล่านี้ ไม่ต้องรอเวลาสงบ ไม่ต้องรออยู่คนเดียว เพราะตรงที่มีเรื่อง ตรงที่มีความกระทบ นั่นแหละค่ะ คือที่ฝึกจริง และทุกครั้งที่รู้ทันได้หนึ่งครั้ง ก็เหมือนเราวางภพหนึ่งไปโดยไม่รู้ตัว เมื่อฟังมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะเริ่มเห็นแล้วว่า การตัดภพตัดชาติ ไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่เรื่องของอนาคตหรือว่าโลกหน้า แต่ว่าเป็นเรื่องของใจในแต่ละขณะ หลวงปู่มั่นสอนให้เรากลับมาดูตรงนี้ ดูให้เห็นว่าทุกครั้งที่ใจไม่เข้าไปเป็น เรื่องจะจบเอง ภพจะไม่มีที่ตั้ง และทุกข์จะไม่สามารถตั้งอยู่ได้ การปฏิบัติอาจไม่ได้ทำให้ชีวิตไม่มีปัญหา แต่จะทำให้ใจของเราไม่ต้องเกิดซ้ำในปัญหาเดิมๆอีกต่อไป วันนี้เราอาจจะยังตัดภพไม่ได้ทั้งหมด แต่อย่างน้อย ถ้าเรารู้ทันได้เร็วขึ้น วางได้บ่อยขึ้น ใจเบาขึ้นสักเล็กน้อย นั่นก็คือการเริ่มต้นที่ถูกทางแล้ว ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องคาดหวังว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ เพราะความคาดหวังก็เป็นอีกภพหนึ่งที่ใจเราเข้าไปเกิดได้อีก หลวงปู่มั่นท่านสอนให้เราเดินทางสายนี้ด้วยความรู้ตัว ไม่ประมาท และไม่หลงไปเอาผล ทุกครั้งที่รู้ทันใจตัวเองได้ครั้งหนึ่ง ก็เหมือนเราวางภาระลงหนึ่งชิ้น วางภพลงหนึ่งภพ และเมื่อนั้นเอง ใจจะได้สัมผัสกับความเบา ความโล่ง และความสงบที่ไม่ต้องปรุงแต่ง วันนี้ถ้าเราไม่สร้างภพเพิ่ม ใจก็ไม่ต้องไปเกิดใหม่ในเรื่องเดิม แค่นี้ก็ถือว่าการฟังธรรมครั้งนี้ไม่ได้เสียเปล่าแล้ว สาธุ